สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเข้าบ้านข้างๆโดยไม่ได้รับอนุญาตผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งว่ามีสุนัขถูกกักขังกว่าสิบตัวอยู่ภายในบ้านหลังหนึ่งซึ่งเจ้าของไม่อยู่เป็นเวลากว่าสองอาทิตย์แล้วสุนัขร้องโหยหวนสภาพหิวโซน่าเวทนาจึงเดินทางไปที่จุดที่ชาวบ้านแจ้งพบเป็นบ้านชั้นเดียวอยู่ภายในหมู่บ้านกองเงินซอยศรีปราบสุวรรณพิทักษ์บ้านเลขที่ สองร้อยห้าทับห้า หมู่ที่แปดตำบลซากบกอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนายพบกับนางลั่นทมศรีปราบอายุเจ็ดสิบห้าปีชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในระแวกนั้นกำลังยืนดูสุนัขอยู่ในบ้านหลังหนึ่งที่มีสุนัขร้องโหยหวนพบว่าไม่มีคนอยู่แต่ภายในบ้านมีสุนัขสิบกว่าตัวนอนและเดินไปมาท่าทางหิวโซและเห่าร้องโหยหวนมีกองอึหมากระจัดกระจายนางลั่นทมบอกว่าปกติตนเคยเอาข้าวมาให้สุนัขตอนที่เจ้าของยังอาศัยอยู่ด้วยความรักสุนัขก็อยากแบ่งปันแต่ก็ไม่ได้เข้ามาบ่อยจนเมื่อวานมารู้ว่าเจ้าของมาอยู่บ้านเกือบสองอาทิตย์แล้วตนจึงเป็นห่วงและรู้สึกสงสารสุนัขจึงรีบเข้ามาดูพบว่าไม่มีคนอยู่เห็นสุนัขไม่มีอาหารกินสงสารแต่ก็ยังไม่กล้าเข้าไปเพราะว่ากลัวโดนข้อหาบุกรุกบ้านจึงสอบถามนางจินตนาบุญประเสริฐผู้ใหญ่บ้านประจำหมู่ที่แปดตำบลซากบกอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองว่าจะทำอย่างไรดีตนสงสารสุนัขมากเพราะตั้งกว่าสิบตัวทางผู้ใหญ่บ้านจึงอนุญาตให้เข้าไปให้อาหารให้น้ำก่อนในระหว่างที่รอการติดต่อกับเจ้าของบ้านซึ่งยังไม่สามารถติดต่อได้ตนจึงเปลี่ยนน้ำพร้อมนำอาหารมาให้สุนัขกินไปก่อนนางลั่นทมกล่าวต่อว่าปกติแล้วเจ้าของบ้านก็เป็นคนรักสุนัขมากก่อนหน้านี้ตนเคยให้เอาสุนัขไปทำหมันแต่เจ้าของบอกว่ากลัวมดลูกสุนัขจะมีปัญหาเลยไม่เอาไปทำโดยในตอนนี้ระหว่างที่ยังติดต่อไม่ได้ก็พร้อมมาดูแลให้อาหารให้ได้แต่อยากให้มีคนมาจัดการแก้ปัญหาว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก โวซีเออร์ News ขอบคุณครับ